สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันกับคุณครูมนัสนันท์สร้อยสุวรรณนะคะ ครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทย เล่มตามที่ปรากฏที่หน้าจอนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเตรียมเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกัน เราจะทำในหน้า สิบสอง และหน้า สิบสาม แต่ก่อนที่เราจะทำนะคะ นักเรียนจะต้องมีการอ่านทบทวนเรื่องของใจหายก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ เรื่องของใจหายเนี่ย ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือ เจ้าช้างใบบัวและใบโบกทั้งสองตัวนี้จะถูกส่งไปอยู่ที่ปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ไว้ฝึกช้างนะคะ ทำให้ภูผาแล้วก็น้ำใสเนี่ยรู้สึกใจหายที่จะต้องจากเพื่อนรักทั้งสองไปนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ หนูดูหน้าที่ สิบสอง ค่ะนักเรียน เราจะเริ่มกันที่ข้อสามนะคะ คำสั่งข้อสามบอกว่าเลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องดูภาพก่อนนะคะ ว่าภาพนี้มีช้างเจ้าใบบัวและใบโบก ภูผา น้ำใสแล้วก็เพื่อนๆนะคะ และมาดูคำที่เขากำหนดให้ เขากำหนดให้มีคำว่าเล่นฟุตบอล เพื่อนเด็ก ริมตลิ่ง สนุกสนาน เพื่อนช้าง ใจหาย ความสุขนะคะ ก็จะมีให้ดังนี้นะคะ เราจะมาดูคำถามข้อที่หนึ่งง่ายมากเลยนะคะ เขาถามว่าในภาพมีใครบ้าง นักเรียนตอบได้เลยทันทีนะคะ ว่าในภาพมีใครและใครบ้าง ในภาพมีเพื่อนเด็กนะคะ คือภูผาน้ำใสและเพื่อนๆ แน่นอนเพื่อนเด็กแล้วก็เพื่อนช้างค่ะนักเรียนถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้องนะ ถ้าถูกต้องหนูดูข้อที่สองนะคะ ทั้งเพื่อนเด็กและเพื่อนช้าง หรือเขาถามว่าทั้งช้างและคนกำลังทำอะไรที่ไหน อันนี้หนูจะต้องฝึกสังเกตคำถามด้วยนะคะ คำถามในข้อนี้เขาต้องการสองคำตอบ คือทำอะไรและที่ไหน ดังนั้นต่อไปถ้าหนูเจอคำถามแบบนี้ หนูจะต้องตอบคำถามให้ครบนะคะ ดังนั้นคำถามแรกเขาถามว่าทำอะไรที่ไหน ทั้งช้างและคนกำลัง เล่นฟุตบอลใช่ไหมคะนักเรียน เล่นฟุตบอลกันที่ ริมตลิ่งอ่าอันนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะจำได้นะคะ แล้วก็ตอบถูกด้วยนะคะ ดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ในคำตอบตรงพวกนี้นะคะ ข้อไหนที่หนูใช้แล้วให้ให้หนูหนูทำเครื่องหมายขีดไว้นะคะ หรือทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเราใช้ไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาผิดพลาดนำมาใช้ซ้ำอีกนะคะ ต่อไปหนูดูข้อที่สามนะคะคำถามข้อที่สามถามว่า ทั้งหมดก็คือทั้งคนและช้าง เล่นฟุตบอลกันอย่างไร กันอย่างไรก็คือมีความรู้สึกอย่างไรในการเล่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะต้องตอบได้ว่า ทั้งหมดเล่นฟุตบอลกันอย่าง สนุกสนาน เมื่อความสนุกสนุกสนานเกิดขึ้น ก็ต้องมีอะไรด้วยคะนักเรียน มีความสุขนะคะ ทั้งหมดเล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานและมีความสุขค่ะ ถูกต้องเนาะเราไปข้อที่ห้านะคะนักเรียน มีคนนะคะพูดว่านะคะเราจะได้เล่นอย่างนี้กันอีกไหม ตามเนื้อเรื่องแสดงว่าภูผาคือคนพูด และเพื่อนๆรู้สึกอย่างไร นักเรียนนึกถึงตัวเองนะ เรากำลังเล่นสนุกกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนเราจะต้องไปอยู่ที่อื่น แล้วเราพูดว่าเราจะได้เล่นอย่างนี้กันอีกไหม แสดงว่าผู้พูด หรือถ้าในเรื่องนี้ภูผาและเพื่อนๆรู้สึก ใจหายนั่นเองนะคะ ตามชื่อเรื่องของบทนี้เลย รู้สึกใจหาย ถูกต้องไหมคะนักเรียน คุณครูเชื่อว่าถูกหมดทุกคนแน่เลยนะคะ เราจะดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่สิบสามข้อที่สี่นะคะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านนะคะ ก็จะเป็นคำที่อยู่ในเนื้อเรื่องใจหายนั่นเอง เรามาดูคำแรก คำแรกอ่านว่า บอทราย บอทราย เขียนเป็นคำเขียนได้ยังไงคะนักเรียน อ่า เขียนได้อย่างนี้นะคะนักเรียน บอ บ บ ไม้เอก บ ท ร อายอ ทราย บอทรายนะคะ อย่างที่นักเรียนเคยทราบอยู่แล้ว คุณครูก็เคยสอนกันอยู่แล้วว่า ทอ รอ นะคะ จะออกเสียงเหมือนซอโซ่ จะออกเสียงเป็นซอโซ่นะ อย่างเช่น อ่านว่าบ่อ ซออายอทรายนะคะ แต่เวลาเขียนเราจะเขียนว่า ทอ รอ อายอทราย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือคำอื่นๆ เช่น ต้นไทร รับทราบนะคะ ก็จะเป็นทอ รอ แล้วออกเสียงเหมือนอ่าเป็นซอโซ่นะคะ คำที่สองนะคะ อ่านว่า อธิบาย อธิบาย เขียนมาเป็นคำอ่านได้ยังไงคะนักเรียน อ่า เขียนได้ตามนี้นะคะ อ ท อิ อธิ บ อ าย บาย อธิบาย ใช้ทอทงนะคะนักเรียน ก็คืออย่างเช่นนักเรียนบอกว่าเรียนไปแล้วไม่ค่อยเข้าใจเรื่องที่คุณครูสอนเลย ขอให้คุณครูช่วยอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ นี่คือความหมายของคำว่าอธิบายนะคะ ถัดมาคำที่สามอ่านว่าดินถล่ม ดินถล่ม เป็นคำอ่านนะคะ แล้วคำเขียนเขียนว่ายังไงคะ อ่า เขียนว่าอย่างนี้นะคะ ดอ อิ นอ ดิน ถอ ลอ โอ มอ ถล่ม ถล่มไม่เอก ถล่ม อันนี้จะเป็นเรื่องของอักษรที่หอนำ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนเพิ่มเติมกันในบทต่อไปเรื่องของอักษรที่มีหอนำนะคะนักเรียน แต่ดินถล่มเขียนถูกกันไหมคะนักเรียน ถ้าถูกเรียบร้อยดูต่อไปนะคะ คำที่สี่นะคะ อ่านว่า พยักหน้า พยักหน้า คำอ่าน อ่านว่าพยักหน้า คำเขียนเขียนว่า พ ย อะ ก พยัก หอ นอ อา หนา หนาไม้โท หน้า นะคะ รวมกันว่าพยักหน้า และคำสุดท้าย เขาให้คำอ่านว่า ริมตะลิ่ง ริมตะลิ่ง นะคะ คำเขียนเขียนได้ว่า รออิมอลิม ตอลออิงอตะลิง ตะลิงไม่เอก ตะลิ่งนะคะ อ่านว่าริมตะลิ่งก็จะเป็นเรื่องของหอนำเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนเขียนถูกไหมคะ อ่า ถ้าถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ก็ขอดีใจกับนักเรียนด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีแล้วพบกันใหม่ที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ